ทำลายมานะว่าตนเสียได้เนี่ยเป็นความสุขอย่างยิ่งเว้ย ถ้ายังมีตน ก็ยัง มันก็มีแผ่นดิน ให้สิ่งต่างๆมันงอกขึ้นมา มีตนก็เท่ากับมีพื้นฐานให้กิเลสมันงอกขึ้นมา ถ้าไม่มีตนนะมันก็ไม่มีพื้นฐานที่ให้กิเลสงอกขึ้นมา นั้นเราจะรู้จัก สิ่งที่เรียกว่ามานะ ว่าตนมีอยู่ แล้วมันก็งอกนูน ขึ้นมา เป็นสามปุ่ม เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งมีสามปุ่ม เรียกว่า เขาโคกสามเนิน หมายมั่นเป็นดีกว่าเลวกว่าหรือเสมอกัน พระอริยบุคคล ที่จะตัดมานะได้ก็มีแต่พระอรหันต์ พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีนี่ตัดไม่ได้ นั่นแหละทำเล่นกับไอ้สามโคกหรือสามเนิน ในทางปฏิบัติก็รู้จักระวังให้ดี ในความรู้สึกคิดนึกประจำวันที่เราอยู่วันหนึ่งวันหนึ่ง ระวังความรู้สึกคิดนึกที่มันเป็นประเภทมานะนี่ให้ดีๆอย่ามันโป่งขึ้นมาเป็นโคกนั่นโคกนี่โคกนู้น โคกที่ดีกว่าโคกที่เลวกว่าโคกที่ เสมอกัน ไอ้โคกที่เลวกว่าเนี่ยเข้าใจได้ยาก พอเรารู้สึกว่าเลวกว่าเราก็น้อยใจเราก็เสียใจ จริงแต่มันไม่ใช่ยอมแพ้ มันไม่มีวันยอมแพ้ มันก็สู้กันไปจนตัวตาย สัตว์ที่มีอัสมิมานะสูง มันก็สู้กันจนตายไม่ยอมแพ้ ตัวเล็กมันก็สู้ตัวใหญ่จนตายจนไม่ยอมแพ้ สัตว์ประเภทนี้มันก็มีอยู่ในโลกนี้ ให้ความ เข้าใจความรู้สึกบางอย่างบางประการ อาจจะเข้าใจไปว่ามันมีประโยชน์ เขาก็อบรมให้มีมานะแรงกล้า ไม่ยอมแพ้ถือตัวถือตนถือสกุลถือ วรรณะอะไรต่างๆนี่เรียกว่า ถือทิฏฐิมานะ นี่ก็มีคือเขาไม่ต้องการจะละทิฏฐิมานะก็ต้องการจะส่งเสริมให้มันแรงขึ้น ทีนี้ก็จะมาพูดในแง่ดีกันบ้างว่ามานะนี่มันจะมี แง่ดีอย่างไร ที่เราพูดมาแล้วนั่นเป็นเรื่องแง่เลวทำให้มีความทุกข์ส่วนตัว ทำให้เกิดกระทบกระทั่งส่วนผู้อื่น ถ้าจะพูดมานะมีส่วนดีหรือฝ่ายดีนี่มันก็เป็น เรื่อง เล่นลิ้นหรือสำนวนพูดเป็นพูดเป็นสำนวน ยังมีสำนวนในบาลี ว่าอาศัยมานะละมานะ นี่ก็มี คืออาศัยมานะที่ดึงไปในทางดี ก็ละมานะ ที่เป็นกิเลสเป็นเหตุแห่งความทุกข์เสีย แต่โดยข้อเท็จจริงแล้วมันเลิกหมด มันเลิกหมดทั้งสองมานะ มันจะมีอยู่ไม่ได้ที่ละมานะโดยมานะเนี่ยนะครับว่ามันจะต้องเลิกล้างกันทั้งสองมานะ แล้วก็มีขนบธรรมเนียมประเพณีที่สอนเด็กๆเล็กๆให้มีมานะ ดูอย่างเพื่อนฝูง เขาก็เป็นคนเหมือนกันทำไมเขาทำได้เขาเรียนได้เขาดีได้เขารวยได้เราก็ไม่ยอมแพ้ นี่ก็เรียกมานะ คือความถือตนมาใช้ ให้เป็นตัวกำลัง สำหรับ ปฏิบัติ ความดี มันก็ได้ในส่วนที่อาจจะได้ความดีมา แต่โดยเหตุที่ความดีนั้นไม่ใช่ที่สิ้นสุดของความทุกข์ มันต้องผ่านพ้นไปจากนั้นอีก จนหมดตัวตนที่เป็นเจ้าของความดี ไม่มีตัวกู้ที่เป็นเจ้าของความดีนะมันจึงจะจบเรื่อง เอาละในตอนนี้นะเราจะใช้ให้มันเป็นประโยชน์ ใช้สิ่งที่ ธรรมดามันเป็นโทษ แต่เราจะเอามาใช้เป็นประโยชน์เพราะว่ามันมีแรงมาก แรงของมานะนี่มันมีมากเพราะเราเอาแต่แรงของมันมาใช้ มานะพยายาม ละกิเลส โดย ถือว่าเมื่อคนอื่นละได้เป็นพระอรหันต์ได้เราก็ต้องเป็นพระอรหันต์ให้ได้ มานะอย่างนี้เรื่อยๆไป เป็นเครื่องจูงใจอย่างนี้เรื่อยๆไป ก็เรียกว่าเอากำลังของมานะมาใช้ในทางดี แต่แล้วมันก็เป็นพระอรหันต์ไม่ได้ถ้ามานะยังมีอยู่เป็นพระอรหันต์ไม่ได้ แต่ปฏิบัติปฏิบัติปฏิบัติชนิดทำลายมานะถ่ายถอนมานะ ลดกำลังของมานะอยู่เรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไป จนถึงโอกาสหนึ่งไอ้มานะมันก็ดับสิ้นลงแล้วก็เป็นพระอรหันต์ได้